สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาหน้าที่พลเมือง เราจะมาเรียนเรื่องการรักษาสาธารณสมบัติค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกวิธีดูแลรักษาสาธารณสมบัติได้ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าสาธารณสมบัตินะคะ สาธารณสมบัติหมายถึงทรัพย์สินส่วนรวมของประชาชน เช่น ห้องเรียน ห้องสมุด โรงอาหาร ห้องส้วม ถนน แม่น้ำลำคลอง สะพานลอย ศาลาริมทาง วัดวาอาราม สวนสาธารณะ เป็นต้นค่ะ วัดถือว่าเป็นสาธารณสมบัติอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าวัดแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณี และแสดงถึงศาสนาพุทธที่เรานับถือกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อาคารเรียนและห้องเรียนถือเป็นสาธารณสมบัติที่เราใช้ในการเรียนหนังสือค่ะ โรงอาหารก็เป็นสาธารณสมบัติอย่างหนึ่งนะคะ เพราะเป็นสถานที่ที่เราจะไปรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันค่ะ ห้องน้ำถือเป็นสาธารณสมบัติอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องใช้ในการขับถ่ายของเสีย ใช้ในการทำธุระส่วนตัวต่างๆค่ะ ถนนหนทางถือว่าเป็นสาธารณสมบัตินะคะ ที่เราจะต้องใช้เดินทางสัญจรไปทำธุระต่างๆค่ะ แม่น้ำลำคลองถือได้ว่าเป็นสาธารณสมบัติอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค ใช้ในการสัญจร และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆ ซึ่งเป็นที่มาของอาหารของพวกเรานี่เองค่ะ สะพานลอยถือว่าเป็นสาธารณสมบัติ เพราะว่าเราจะใช้ในการข้ามถนน ซึ่งช่วยลดอุบัติเหตุได้ค่ะ สวนสาธารณะ เป็นสาธารณสมบัติที่เราใช้ในการพักผ่อนและออกกำลังกายร่วมกันค่ะ ศาลาริมทาง ถือเป็นสาธารณสมบัติ เป็นที่ใช้ในการพักผ่อนเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการดูแลรักษาสาธารณสมบัติค่ะ 1. ใช้สาธารณสมบัติอย่างระมัดระวัง ไม่ทำความเสียหายนะคะ 2. ไม่ทำลาย ขีดเขียน หรือทำความสกปรกแก่สาธารณสมบัติค่ะ 3. ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบในการใช้สาธารณสมบัติ 4. จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณสมบัติ 5. ช่วยกันสอดส่องดูแลทรัพย์สินของสาธารณสมบัติ 6. ปรับปรุง ซ่อมแซม สาธารณสมบัติที่ชำรุด 7. จัดให้มีป้ายคำแนะนำหรือป้ายตักเตือน เพื่อความปลอดภัยในการใช้สาธารณสมบัติ สาธารณสมบัติเป็นทรัพย์สินส่วนรวมที่เราต้องใช้ประโยชน์ร่วมกัน จัดทำและจัดสร้างขึ้นมาด้วยเงินภาษีของพวกเราทุกคนนะคะ ดังนั้นเราควรช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติให้อยู่ในสภาพดี คงทนถาวร เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสะดวกและมีความสุขค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ